ชายผู้มีสายเลือดราชวงศ์ในแคเมรูที่อยู่ในทวีปบริเวณแอฟริกา เขาได้เดินทางมาศึกษาเรียนต่อที่เคมบริดจ์และเข้าร่วมกับกองทัพอังกฤษเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อโลกแห่งเสรี ชายผู้ที่เป็นผู้นำที่แท้จริงที่คอยปกป้องเหล่าผู้คนที่อยู่เคียงข้างของเขา และทำให้เขาได้รับความภักดีและความเคารพจากผู้คนที่เคียงข้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอยู่เสมอ และชายผู้นี้มีนามว่าอาร์เธอร์ คิงส์ลีย์ ตัวละครร้อยโทอาร์เธอร์ คิงส์ลีย์เป็นหนึ่งในสี่ตัวละครเอกประจำเกม Call of Duty ภาค Vanguard และเป็นโอเปอเรเตอร์ที่สามารถเลือกเล่นได้ทั้งในโหมด Multiplayer และ Zombies และยังเป็นตัวละครโบนัสในภาค Call of Duty Black Ops Cold War อีกด้วยนะครับสำหรับคนที่พรีออเดอร์เกม Call of Duty ภาค Vanguard ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะฮะซึ่งแน่นอนว่าสามารถใช้ตัวละครนี้ได้ในภาค Warzone เช่นเดียวกันนะครับ Arthur Kingsley เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะฮะเขาเกิดมาในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของราชวงศ์ของเหล่าประชากรดูอาล่านะครับซึ่งผมขออธิบายขยายความนิดนึงว่าดูอัลล่าคืออะไรนะครับผมดูอัลล่านะครับเป็นกลุ่มประชากรที่มีหลายกลุ่มนะรวมไปถึงบางชนเผ่าด้วยบริเวณชายฝั่งแคเมรูนะครับเนื่องจากกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมีต้นกำเนิดร่วมกันรวมไปถึงประวัติศาสตร์แล้วก็มีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันไปด้วยนะครับผมก็เลยเรียกรวมๆของเหล่าประชากรพวกนี้เนี่ยว่าดูอัลล่านะครับอาร์เธอร์คิงส์ลีย์นะครับได้เข้าเรียนที่มหาลัยเคมบริดจ์นะครับในประเทศอังกฤษนะฮะเมื่อตอนที่เขาอยู่ได้ สิบหก ปีนะฮะตามคำสั่งของพระบิดาของเขานั่นเอง เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับกิจการระหว่างประเทศนะฮะและภาษาต่างๆไปพร้อมๆกันเลย และหลังจากนั้นเป็นเวลา ห้า ปีนะฮะคิงส์ลีย์ก็ได้สำเร็จการศึกษาในปีคศหนึ่งเก้าสามหก และได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับกองทัพอังกฤษนั่นเองนะครับ สาม ปีต่อมานะครับปีคศหนึ่งเก้าสามเก้า คิงส์ลีย์ได้ถูกส่งไปประจำการที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ โดยเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังสำรวจของประเทศอังกฤษนะครับ หลังจากที่จักรวรรดิอังกฤษเนี่ยประกาศสงครามกับนาซีเยอรมันเป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากที่นาซีไปลุกรานประเทศโปแลนด์นะครับ และปีต่อมานะฮะคิงส์ลีย์เป็นหนึ่งในทหารที่เดินทางกลับมาจากยุทธการดันเคิร์กได้นะครับ ถ้าใครสนใจยุทธการไหนในสงครามโลกที่สองหรือว่ายุทธการอะไรก็ได้นะครับ คอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เนาะ และ ห้า ปีต่อมานะครับในเดือนมิถุนายนปีคศหนึ่งเก้าสี่สี่นะครับ ในตอนนี้นะครับคิงส์ลีย์นะครับผมเป็นจ่าพลล่มที่เข้าร่วมปฏิบัติการตองก้านะครับซึ่งปฏิบัติการตองก้าเนี่ยเป็นหนึ่งในปฏิบัติการร่วมกับการยกพลขึ้นบกในนอร์มังดี หรือที่เราเรียกกันว่า D-Day นั่นเองนะครับ หลังจากการกระทำอันกล้าหาญของเขานะครับในระหว่างปฏิบัติการเนี่ยเขาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือในชื่อภาษาอังกฤษที่ว่า Special Operations Task Force ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ หรือรู้จักกันในชื่อว่า Task Force Vanguard นั่นเอง และถูกส่งไปประจำการที่เยอรมันนะครับ เพื่อสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับแผนของกองบัญชาการสูงสุดของนาซีหลังจากการล่มสลายที่เบอร์ลินนะครับผม จนในเดือนเมษายนนะครับ ปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้า คิงส์ลีย์ได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยโทนะครับ และได้รับการมอบหมายให้ดูแลหน่วยของกองกำลังพิเศษที่ปฏิบัติการภายใต้ผู้บริหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษอีกทีหนึ่ง โดยเขาได้รับมอบหมายให้จัดการกับโปรเจกต์ฟีนิกซ์นะครับผมที่เป็นความลับสูงสุดของนาซีเยอรมัน ซึ่งโปรเจกต์ฟีนิกซ์นะครับผมก็จะเป็นภารกิจที่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักของภาค Call of Duty Vanguard นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็คอมเมนต์ไว้กันได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องไปนะครับผมว่าในเนื้อเรื่องภาคนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับอาวุธที่ชื่นชอบของ Arthur Kingsley คือปืนสเตนครับ เป็นปืนในตระกูล เอส เอ็ม จี ซึ่งปืนสเตนเนี่ยก็เป็นปืนที่ใช้กันอย่างกว้างขวางในกองทัพอังกฤษและก็ในเครือตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเกาหลีนะครับเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับตัวละครอาร์เธอร์คิงส์ลีย์นะครับผม หนึ่ง ตัวละครอาร์เธอร์คิงส์ลีย์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทหารในชีวิตจริงอย่างจ่าสิบเอกซิดนีย์คอร์เนลนะครับผมเป็นชาวผิวสีคนแรกที่อยู่ในหน่วยโดดร่มในสมรภูมิดีเดย์นะครับประวัติคร่าวๆของจ่าสิบเอกซิดนีย์คอร์เนลนะครับจ่าสิบเอกซิดนีย์นะครับอาสาเป็นกองกำลังทางอากาศในขณะที่ยังคงเป็นกองพลบริการกองทัพบกอยู่นะครับเขาเข้าร่วมในหลักสูตร อาร์ เอ เอฟ Ringway นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรของการโดดร่มโดยหลักสูตรนี้นะครับมีความโดดเด่นด้วยการที่อัตราการบาดเจ็บของทหารที่โดดเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากสภาพอากาศที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะซิดนีย์ได้รับรายงานในหลักสูตรนี้ว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับมีความฉลาดและความกระตือรือร้นอย่างมากและยังคงภาพลักษณ์ไว้อยู่ได้นะครับผมจนถึงเหตุการณ์ที่นอร์มังดีเขาได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างกล้าหาญนะครับและได้รับเหรียญรางวัลดีเด่นในเดือนกุมภาพันธ์ปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้าจากการกระทำของเขาในนอร์มังดีนะครับโดยมีข้อความอ้างอิงว่าทหารคนนี้เป็นหนึ่งในนักกระโดดร่มชูชีพที่ลงจอดหลังแนวราบเยอรมันในนอร์มังดีนะฮะในคืนวันที่ห้าหรือหกมิถุนายนปีคศหนึ่งเก้าสี่สี่และยังคงทำหน้าที่ได้ดีมีความกระตือรือร้นตลอดห้าสัปดาห์ข้างหน้านะครับถึงแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บมาบ้างถึงสี่ครั้งนะฮะแต่เขาก็ยังคงทำงานได้อย่างร่าเริงและไม่ย่อท้อและยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเขาได้แสดงความกล้าหาญอย่างมากมายในหลายครั้งเลยนะฮะแต่น่าเสียดายที่ว่าทางกองทัพเนี่ยไม่อนุญาตให้บันทึกการกระทำทั้งหมดของเขานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยโดดเด่นในทุกการกระทำและทุกการต่อสู้ที่เกิดขึ้นเลยนะครับสอง Arthur Kingsley นะครับมีกรุ๊ปเลือด โอ สาม นะฮะข้อมูลวันเกิดของ Arthur Kingsley เนี่ยจะแตกต่างกันในภาค Call of Duty Black Ops Cold War กับภาค Call of Duty Vanguard นะครับโดยในภาค Black Ops Cold War เนี่ยเขาจะเกิดในวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหกแต่ในภาค Vanguard เนี่ยเขาเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับสี่ Arthur Kingsley นะครับสามารถพูดภาษาอื่นได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะครับผมอย่างน้อยๆสี่ภาษาได้แก่หนึ่งนะครับภาษาดูเอลล่าก็เป็นภาษาบ้านเกิดของเขานะครับสองภาษาอังกฤษนะครับสามภาษาเยอรมันและสุดท้ายนะครับสี่ภาษารัสเซียนั่นเองนะครับห้านะครับงานอดิเรกของ Arthur Kingsley เนี่ยคือการชกมวยและการดูหนังครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเปิดจักรวาล COD EP แปด นะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปก่อนใครด้วยนะครับและถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้ามีอะไรก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านใต้นี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ